ตื่นเถิดน้องเฮงตื่นเถิดน้องเฮง น้องเฮงตื่นเถิดตื่นเถิดน้องเฮงน้องเฮงตื่นเถิดตื่นเถิดน้องเฮง เถิดเจ้าใจอย่ามัว หลับไหลลุ่มหลง หนึ่ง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  โอ้ขี้เศร้ามากนะคะพี่พี่ น้องเฮงตื่นเถิดน้องเฮง น้องเฮงตื่นเมื่อไหร่ล่ะน้องเฮง ตื่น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  น้องเฮง เฮงเฮงตื่นได้แล้วครับเฮงเฮง เฮงเฮงตื่นได้แล้วครับเฮงเฮง ตื่นได้แล้วครับเฮงเฮง เฮงเฮง เฮง เฮีย เฮงเฮง คุณยายจะไปเปิดร้าน เฮง น้องเฮง ตื่น ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง น้องเฮงจะนอนอะไรขนาดนั้นลูกมันจะเที่ยงแล้ว ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ลุ่มหลง เอาขาพาดนะคะ เอาขาพาดคุณยายไว้นะคะ พาดไว้ทำไม ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดน้องเฮง น้องเฮงตื่นเถิดน้องเฮง น้องเฮงปลุกยากมากเลยแมวตัวนี้ น้องเฮงน้องเฮงตื่นเถิด ตื่นเถิดชาวไทย เอา บิดบิดบิดเอานึกว่าจะตื่นนะ ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง ตื่นได้แล้วครับน้องเฮง morning ครับน้องเฮง morning ครับ นะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ช่วยปลุกเฮงหน่อยครับ ตื่นเถิด น้องเฮงทับแขนคนทำไมมันเมื่อย นะแขนคนนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ เฮง เมื่อย ตื่นเถิดน้องเฮงเอานะเอาตีนมาถีบนะ จะถีบหน้าคนนะนะคะตีนเนี่ย น้องเฮงตื่นเถิด ปลุกยากมากเลยท่านมหาเฮงเฮง หนุนหมอนพร้อมนะคะ น้องเฮง ตื่นเถิดมันโว้มันทับแขนคนไว้เนี่ย ช่วยด้วยค่ะพี่ๆโดนทับแขน น้องเฮงตื่นเถิดน้องเฮง น้องเฮงตื่นเถิดน้องเฮง น้องเฮงตื่นกี่โมงน้องเฮง ตื่นเถิดน้องเฮง น้องเฮงตื่นเถิดน้องเฮง เอาเอานะ ตื่นไหมคะดูนะคะ น้องเฮงตื่นเถิดน้องเฮง ตื่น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  ตื่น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  ตึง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  เฮงเมื่อไหร่จะตื่นว่าแมวตัวนี้ปลุกยากมากนะคะทุกคน ตื่นเถิดเฮงเฮงเมื่อไหร่เฮง จะตื่น เมื่อไหร่น้องเฮงจะตื่นน้องเฮง น้องเฮงตื่นเมื่อไหร่น้องเฮง น้องเฮงตื่นเมื่อไหร่คะน้องเฮงคุณยายจะไปเปิดร้าน น้องนะ ปลุกยากมากนะ น้องเฮงคุณยายจะไปเปิดร้านน้องเฮงว่าไง เอา เอานะคะ น้องเฮงเฮงเฮงว่าไงคุณยายจะไปเปิดร้านเฮงเฮงว่าไง ว่าไงว่าไงเฮงเฮง เฮงตื่นเมื่อไหร่เนี่ย ดึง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  โอ้ย เฮงตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วพี่พี่ตื่นแล้วค่ะพี่พี่ตื่นแล้วค่ะ ดึงดึง เฮงเฮง น้องเฮง เฮงเฮง เฮงเฮง ตื่น เฮง เฮง โอ้ยยุกแมวขี้เชายุกแมวขี้เชายุกแมวขี้เชาโอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้ว